รถติดหนักมากกลางเขาใหญ่ 4EVE เนี่ยซ้อนวินไม่ห่วงสวยเลยค่ะ แต่งชุดจัดเต็มก็ยังยอมขอไปโชว์ให้ทันให้แฟนคลับไม่รอนาน ก็เรียกเสียงฮือฮาสนั่นโซเชียลเลยนะคะ ในเมื่อคลิปของ 7 สาว 4EVE เนี่ยเป็นไวรัลถล่มทลายกว่า 1.8 ล้านวิวในชั่วข้ามคืนค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยจะต้องยอมพลีชีพซ้อนมอเตอร์ไซค์วินค่ะ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะแต่งตัวจัดเต็ม พร้อมที่จะขึ้นโชว์แล้วก็ตาม โดยเจ้าของคลิปนะคะได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า 4EVE กำลังจะวุ่มวุ่มไปหาทุกคนแล้ว ในภาพนะคะเราก็เห็นไมค์โจลิน ตาออม แฮนนาฝ้าย พันแล้วก็อาอายค่ะกำลังลงจากรถตู้ด้วยความรีบนะคะ แล้วก็ยืนต่อแถวรอขึ้นรถมอเตอร์ไซค์วินริมถนน ระหว่างเดินทางไปร่วมงาน Muji Festival 2025 ที่ทองสมบูรณ์คลับเขาใหญ่เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2568 เนื่องจากนะคะบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยรถติดมากๆ จนต้องหาทางเลือกใหม่เพื่อให้ไปโชว์ทันเวลาค่ะ งานนี้นะคะแฟนคลับที่เห็นคลิปนี้นะคะ ถึงกับแซวสนั่นว่าสวยขนาดนี้ใครจะไม่มองระดับนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ ขณะที่หลายคนเผยว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่เราได้เห็นสาวๆ จะต้องลงจากรถตู้ แล้วก็มาซ้อนวินมอเตอร์ไซค์เพราะว่ารถติดเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงแล้วก็งานคอนเสิร์ตค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะคะ แล้วก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลย เพราะว่าเราได้เห็นถึงความทุ่มเทของศิลปิน ที่พร้อมจะทำทุกวิถีทางเพื่อไปโชว์ให้ทันเวลา จนมีแฟนๆ แนะนำว่าใครจะไปดู 4EVE แล้วกลัวไปไม่ทัน ลองมองหาสาวๆ ริมถนนดูนะ อาจจะเจอไอดอลของเรากำลังต่อคิวรอวินอยู่ก็ได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความน่ารักนะคะ กับการเป็นศิลปินนักร้องค่ะที่เวลาไปคอนเสิร์ตไหน แล้วมีแฟนคลับไปเยอะมากๆจนรถติดเนี่ย ก็กลัวว่าจะไปโชว์ไม่ทัน ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละค่ะ ลงจากรถตู้แล้วก็กระโดดขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ลุยกันแบบไม่ห่วงสวยเลยค่ะ